ขันเป็นแบบอย่างพ่อพิมพ์แม่พิมพ์เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับชาวโลกย่อมที่จะเกิดขึ้นที่พ่อพิมพ์แม่พิมพ์ที่ดี
จั่งซั้น
โควิด สิบเก้า
ปู่เว้าแล้ว
มีการป้องกันที่ง่ายไม่ได้ยุ่งยากถ้า
กะบะ
คนทั่วโลกพร้อมใจกันใส่แมสใส่อะไรปิดเพื่อป้องกันสิ่งนี้ดูแลสุขภาพความสะอาดสะอ้านของร่างกายเสื้อผ้าและล้างมืออยู่ตลอดเวลากินอาหารก็เป็นอาหารที่ร้อน ถ้าจะพูดถึงอาหารที่ร้อนเดี๋ยวร้อนจัด ก็เหมือนธรรมะของพระพุทธเจ้า เช่นเดียวกันกับการที่จะรักษาโรคทำลายโรคเมื่อกินอาหารที่ร้อนโรคโควิด สิบเก้า หรือโรคที่ร้ายกาจก็ไม่สามารถเข้าสู่กายเข้าสู่ร่างกายได้เพราะว่าความร้อนเป็นตัวฆ่าเชื้อโรคยกเว้นเชื้อโรคบางชนิดเท่านั้นที่ไม่สามารถทำลายล้างมันได้ แต่อาหารที่สดสดร้อนร้อนหรือร้อนจัดของพระพุทธเจ้าสามารถที่จะทำลายล้างโคตรล้างเผ่าพันธุ์เปรตผีความโลภความโกรธความหลงทิฏฐิมานะในใจของสัตว์โลก นี่เนี่ยสำคัญที่สุด สำคัญมาก ถ้าเวียนว่ายตายเกิดอยู่มันก็หลายโลกที่จะหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปโควิด สิบเก้า โคโรนาเป็นของธรรมดาโรคต่อไปก็โรคแก่โรคเจ็บโรคตายโรคพลัดพรากโรควุ่นวายกายกองสารพัดนี่ในการเวียนว่ายตายเกิดแต่ถ้า รับอาหารที่ร้อนจัดที่พุทธเจ้าทรงบัญญัติคือธรรมะที่เร่าร้อนเผ็ดร้อน เข้าสู่ใจทำลายโคตรเหง้าเหล่ากอของอวิชชาคือความโลภความโกรธความหลงให้สิ้นซาก คำว่า อาหารสดร้อนก็คือปฏิบัติถึงขั้นโสสุดโสเป็นโสตาย เชื่อเลื่อมใสในหลักคำสอนของพุทธเจ้า ภาวนาอย่างโสสุด นั่งก็โสสุดเดินก็โสสุด เจ็บไข้ได้ป่วยก็โสสุด นี่คือว่าโสสุดถ้าจะเรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยคก็ใช่ นี่ทำมาแล้วทั้งนั้น นั่งภาวนาโสตาย จนตายไปจนสลบไป เดินจงกรมโสตายจนสลบไป กลับไม่ตาย เข้าป่าเข้าเขาโสตาย ป่าช้างดงเสือเสือ ร้องเสียงช้างร้องอ่าฝูงช้างป่าเดินมาเดินผ่าฝูงช้างดู ป่างูดู รอดไหมไม่รอดก็ตาย คู่นี้ถือว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยคในอีกแบบฉบับหนึ่ง ที่มีผู้เอ่อที่เรียกว่ามีความเชื่อของเลื่อมใสในธรรมในวินัยเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมผู้นี้ ซัดอาหารที่ร้อนจัดของพระตถาคตเจ้า ยอมสละชีวิต เพื่อต้องการให้เปรตผีในจิตในใจ มันสิ้นซากไปความโลภความโกรธความหลงทิฏฐิมานะต้องสิ้นไปขณะนี้เดี๋ยวนี้ ธรรมวินัยต้องเป็นใหญ่ ร่างกายสักแต่ว่า เป็นเพียงธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลม ไม่จีรังยั่งยืนใดๆแต่พระสัทธรรม หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าที่จีรังยั่งยืนเดินตามทาง ศีลสมาธิปัญญาเรียกว่ามรรคแปดศีลต้องบริสุทธิ์สมบูรณ์บริบูรณ์เรียกว่า ศีลวิสุทธิมรรค วิสุทธิความบริสุทธิ์ของศีลเมื่อศีลบริสุทธิ์ปัญญาก็บริสุทธิ์เรียกว่าสมาธิวิสุทธินั่น ปัญญาตัวนี้ก็เช่นเดียวกันเมื่อศีลบริสุทธิ์ที่เรียกว่าศีลวิสุทธิ สมาธิวิสุทธินั่นศีลวิศีลบริสุทธิ์นั่นสมาธิก็ย่อมบริสุทธิ์ สมาธิวิสุทธิเมื่อสมาธิบริสุทธิ์ศีลบริสุทธิ์ปัญญาก็บริสุทธิ์เรียกว่าปัญญาวิสุทธิ นี่แหละจะทำลายโคตรเหง้าเหล่ากอของอวิชชาให้สิ้นซากในปัจจุบันโดยอาศัยอาหารที่ร้อนจัดของพระตถาคตเจ้าที่เรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยคหรือธุดงควัตรสิบสาม ผู้นี้จะสามารถทำลายอาสวะให้สิ้นในปัจจุบันไม่สงสัย เพียรขั้นสุดโต่ง อดอาหารจนสลบสลาย สำหรับหลวงปู่ อดนอน จนเดิน ชนิดที่บอกว่ามองไม่เห็นภูเขา ชนต้นไม้ สลบโดยไม่ทราบว่าตัวเองง่วงนอน น้ำ หากแม้นไม่ได้อดแต่ว่าก็ต้องอดเพราะว่าไม่มีน้ำฉันในป่าในเขา สละชีวิต เพื่อต้องการสิ่งเดียวก็คืออรหัตผล กราบขอกมาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์หากผิดพลาดด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ไม่ได้กราบขอขมาหรือแสดงอาบัติกับใครใดๆเลย เมื่ออยู่ป่ารูปเดียวย่อมเป็นอย่างนี้ ความบริสุทธิ์ของใจเพื่อหวัง พ้นโลกพ้นสงสารเป็นพระอรหันต์ ความบริสุทธิ์ของศีลด้วยความเคารพเทิดทูนในพระตถาคตเจ้า ความบริสุทธิ์ของสมาธิคือความตั้งใจมั่นนี้มีอยู่ตลอดเวลาเวลาเวลาเป็นอากาลิโกไม่จำกัดกาล ผู้นี้จะสามารถทรงมาทรงผลได้ปัจจุบันไม่สงสัย